วันนี้เราก็มา ดูปลากันนะคะ บ้านถ้ำค่ะ นี่นั่งมอเตอร์ไซค์กันมา อยู่ใกล้ๆเนี่ย ลมเย็นมาก
ไปลูกไปดูปลาลูกปลาเยอะ
อันนี้บ่อปลานะคะบ่อปลา ทำบุญอยู่ที่นี่ก็ได้นะคะ ห้องทำบุญนะคะ แล้วเราก็มาซื้อ กับข้าวให้ปลาค่ะ ปลาเยอะแยะเดี๋ยวพาไปดูแป๊บนึงซื้อกับข้าวให้ปลาก่อน
ไปเดี๋ยวก่อนเอาที่มันมีเอาที่มันมี เออนั่นก็ได้
เอาไว้ตัก
ได้
ใช่
ไปที่ร่มๆนู้นคือศาลานู้น
ใครไม่ได้มาก็ดูนี่ได้เลยนะคะ อันนี้บ้านถ้ำนะคะ อีกฝั่งหนึ่งของแม่สายนะคะ ดูนี่ดูนี่ปลา
มามามา
เยอะมาก อากาศร่มเย็นมาก ไปใส่น้ำใส่น้ำเดินไปเลยค่ะ
มาเร็ว
โอ้ยปลาเยอะมาก นี่นักท่องเที่ยวมาเยอะมาก ดูนี่บรรยากาศให้ดูบรรยากาศนะคะ สวยมากบรรยากาศร่มเย็นมาก อ่ะสนามไปไป เดี๋ยว ระวังครับ นี่นี่เจวินเอามาใส่ตรงนี้นี่ ดูนี่ดูนี่
เอามือเหรอ โอเคเอามือเลย
เอานั้นตักเอาลูก yeah so you get biscuit finger ว้าว <laughs> มาโดนแม่เลยอะลูก <laughs> ดูนี่ปลาเยอะมาก บรรยากาศร่มเย็นมาก ถ้าแดดไม่มานะ ดูนี่
เออ โยนตรงนี้มันจะเหี่ยวกันเนาะ
ดูนี่ดูนี่
ที่เขาโยนตรงนี้
โอ้
เออเอาที่นี่ เออ
กล่องละเท่าไหร่คะ
20 บาทครับ
โอเค เอาหนึ่งกล่องก่อน
ไปขึ้นรถ
<laughs> น่ากินมาก
นี่ไข่ครับ
มาดู อากาศร่มเย็นมาก <laughs> อ่ะพี่ยุ้ย
เอาเลย
มากินด้วยกัน
ไม่อยาก ไม่หิว
อร่อยไหมครับ
ไม่ เต้นแม่จะเที่ยว
กินเลยครับ
เต้นแม่
อ่ะพี่ยุ้ย
เอาเลยเอาเลย กินจนเบื่อแล้วอ่ะ
แม่จะกิน
อยู่ที่ มากินเลย ขอชิม